สวัสดีครับ ผมชื่อนายดาเนียล ชาเฟอร์นะครับ นักร้องศิลปินเจ้าของผลงานเพลงฝรั่งขอซอนะครับ ตอนนี้แดเนียลก็อยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะครับ วันนี้แดเนียลก็มีคำแนะนำดีๆนะครับ ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับรณรงค์ขับขี่ปลอดภัย ไม่ฝ่าไฟแดง ไม่ตัดหน้าและไม่ขับเร็วนะครับ ใกล้จะถึงวันสงกรานต์แล้วนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ ขับด้วยความระมัดระวังนะครับ เวลาท่านได้ขับขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ ขอให้ท่านใส่หมวกกันน็อกทุกครั้งเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุทางท้องถนนนะครับ และเวลาขับทางรถยนต์นะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ คาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้ง เพราะว่าเพื่อที่จะช่วยลดอุบัติเหตุกันได้นะครับสำหรับผมนะครับก็เคยเจอประสบอุบัติเหตุอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือได้ล้มจากมอเตอร์ไซค์ทางซุปเปอร์ไฮเวย์นะครับ ก็ในช่วงเวลานั้นแดเนียลก็ใส่หมวกกันน็อกด้วยนะครับ เพราะว่าใกล้จะถึงวันสงกรานต์ก็ระวังขับขี่ปลอดภัยนะครับ ก็อย่าฝ่าไฟแดงนะครับ อย่าตัดหน้าใครนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ เดี๋ยวก็จะถึงเองนะครับ วันนี้ก็แนะนำสิ่งดีๆให้อย่ารณรงค์นะครับ ขอให้ทุกท่านได้รณรงค์ขับขี่ปลอดภัยเพื่อใช้ลดอุบัติเหตุบนท้องถนนด้วยนะครับ ใกล้จะถึงวันสงกรานต์ครับขอบคุณครับ